สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
ไม่เห็นงานเดี๋ยวละ20,000 อยู่นี่บ่พ่อแดกดอก
ว่าจากไหนนะ จะวางไหน อีไหนแต่นี่
อีนี่แหละ
ผู้ใดละบัดเนี่ย
นี่แหละ
อีอันนี้แหละ
มันเป็นอย่างอ่ะ
บ่อยากให้มันเป็นนางเอกหมอลำใครก็จะมาเฮ็ดแอดมิน
เอาแอดมินบอกเอาไอ้ไม้เลยเนี่ย
ไอ้เป็นนางเอกเต็มโตเลยแหม
สนับสนุนเป็นอหย่างของแม่เราโอ้พ่อแม่
ว่าแม่ยก
แม่จะตัดชุดเพชรให้เลยนะจันต่อ
เจ้าลงทุนเล่นมา
เออ
ใจบ่
โอเค
มึงจะมารอแหลกับกูเด้
ได้ค่ะ
เออ บอกว่าไอ้โจแล้วมึงบ่ล่ำมึงตายเด้
<laughs>
อีหลี
ให้ลาออกจากแอดมินเลย
เออ
FC เขายอมบ่
มึงว่าสุดสุดหนึ่งมันเถือกจีนาง
FC มันหลายได้
ตัดมาหนูติดขึ้นล่ำเลย
เออ สูตรมงกุฎอีหยังพร้อมเบิดสุอยางพุ่นแล้ว เอามึงเอาอีหลีบ่
อีหลี
กูสิบอกโจมืออื่น มึงจำคำกูไว้
<laughs> งานเขาละบัดเนี่ย
พ่อผมสีนี้ก็สวยนะ
มันพี่บ้าเนี่ยไม่ได้เต็มเลยบอกตรงๆเลย บอกตรงเลย มันดีแต่แบบ หน้ากล้องนะโอ้ยแบบ
มัน ก็เก่งแต่ยวงซี่บัดขึ้นเวทีละ
ตาย
เอานิ้วใส่ปากกับกัด
ทีนี้บ่ล่ะ ทีนี้บอก
แต่ว่ามันมีผีอีนั่งอันนี้
ฮะ
มีผีคันให้ขึ้นเวทีเป็นนักแสดง เตรียมโต อีอุ๋งอิงกับรอดจากกีตาแรกกูนี่ละ
อ่ะถ้าไอ้เบอร์กันทำนายนี่ผมมีพลาด
บ่พลาดแล้ว อุ๋งอิง อุ๋งอิงนี่มามือแรกเลยฉันว่าเอาที่ไหนมาลองเพลงบ่ถึงดนตรี
อ่า <laughs>
บัดมือมาเทียที่สองไปบ้านพักเนาะ
เออ
พ่อใหญ่โจฉันอาบน้ำอยู่เฉียวฉันมาถ่ายคลิปเขามาสมัคร
เออ
ฉันตบโต๊ะใส่เลยบ่รับกูไล่หัวหน้าออกวางเลย
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
แต่เมื่อนั้นมามัน รอดศอกมันดันมาเลย
อ่า
มันเป็นยังไง ฉันกับบนเจ้าที่บ้านเขาไว้พร้อมเด้
เออ
แต่ว่าจะขายหนาเด้อปูเด้อให้ยินน้อยๆนี่ดังเด้อคันบ่สั่นแพ้นุ่มโจเด้อกูมา
แล้วหนูสิถาสุดเพชร
มึงเอาอีหลีบ่ มึงจะรอเลยครับกูเด้ มันบ่ได้เป็นแนวเว้าเล่นเด้
<laughs>
กูสั่งมื้อนี้ได้มื้อนี้เด้สูตรเผ็ด เออ
เอาไว้ยายเวอร์เขาลงทุนนั่นเลยนะจ๊ะ
ปิ้งเดียวทำดี
เออ
มึงจะใจแบบเท่าไหร่
<laughs>
ได้ยี่ปั่นกับตาข้างมาเลย
เอาจริงๆมันก็สวยอยู่นะ
สวยเอาคู่ปั่นได้เลยนี่
ปวด <laughs> โอ้ยตายตายตายพี่น้อง
จะสู้ น่าจะได้
โอ้ย บังดูบังดู
น่าจะได้มาเป็นจังซี่
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่ากูแตกธรรมดาอยู่เด้
ปวดพี่น้องโอ้ยเงือดไหล อันนี้คือตัวตนที่แท้จริงของไม้ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องตัวตนที่แท้จริงของแอดมินไม้นี่ครับนี่ครับเบื้องหลังสิเป็นจังซี่ครับพี่น้อง โอ้ย
ขอบคุณสำหรับอะไรค่ะ
สำหรับชุดเพชร
เศร้าเนี่ยแต่กูก็จะสิได้
เงินคนหลายนะพี่น้อง
แต่ว่ากัน มึงเคยมาสิเป็นนางเอกเลยกูสิเบิกตอนนู้นตัดให้เลย20,000อยู่ในงบ20,000แต่ว่าคันได้ ตีบหลายเอาขึ้นไม่กู
ขึ้นค่าสุดป่ะแม่
แล้ว แล้ว แล้วเลย นี่ครับพี่น้อง ไอ้แป้งไปไหนอะ
อยู่เต็นท์มิกค่ะ
เต้นกันนะ
เต็นท์มิกค่ะ
เขาเรียกว่าหน้ามิก เดี๋ยวโปรดติดตามทะเบิงพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้อง พี่น้องว่าจากไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่ครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลย นี่ครับพี่น้องเอามาจะเป็นยังไง เออเงือดไหลนะสู นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ พอรอด คือบ่เนี่ย ไอ้เบอร์มาเป็นนางเอกเนี่ยใส่สุดเพชรเข้าไปเนี่ยไอ้เบอร์ลงทุนเลย
ว้ย ดังก็มองกูแล้วนี่
เพื่อ
เออ มันว่าลินดีดี
เงินคนเนาะ
คนมันมีของอยู่แล้วนี่
แม่มันสิดังอยู่บ่
<laughs> เบิ้งแม่ตัวแม่
แม่
เสียกูโลด
มา
เสียกูโลดคนมีของอยู่แล้ว
เอาใส่เบิ้งใส่
อ๋อ มาสิใส่ตัวนี้ให้
<laughs>
โอ้แม่
อุ้ยไม่กี่หายเลย
โอ้ยอหย่างลง เอ้ย
ได้บ่บ้างกันนะ
ว่าเอาขึ้นมาเป็นตลกนะ เอาไปเล่นตลก FC สิเบิ่งบ่จักว่าหลายบริษัทได้เนี่ย
เอ็กซี่
โอ้ยตายตาย
เดี๋ยวกูเบิ่งหน้ามันก่อน
โอ้ย
เว้ยอันพันดีๆนี่ ได้เลยนี่ ได้ทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ได้เสียงเลยเด้ แต่ว่าเสียงมันจางจางได้ไหมเนี่ย จางกระซัง
เมื่อไอ้เป็นมาเป็นขุนช้าง
พ่อได้อยู่
ไปเบิ่งน้ำบอตุ้ย
โอ้ย
อันไหนแบบประยุทธ์กันนะ
เฮ้ยพี่น้องคอย ถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปเหรอเว้ยถ่ายรูปเว้ย นี่ล่ะนี่ ว่าสิย่างไปหาอยู่กำลังเซ็ตหน้า
โอ้ย ไปแล้ว นี่ครับพี่น้องตัวตนที่แท้จริงของแอดมินไมค์ครับ นี่ครับ
จังหน่อยจังหน่อยนะคนนี้ป่าวะ
นะ
อีกจังหน่อยนะคนนี้
ไอ้แล้วขึ้นมามันจะเป็นคนดีนะ ไอ้ไม้ โอ้ยมัน โอ้ยไปสะดอก
โอ้ยนายลูก
คือไปได้ทั้งงานแหละ อันนี้ครับพี่น้องเนาะ ผมไม่ได้ขึ้นเตรียมตัวไทยอัน บอลนะครับไทยแหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้เนาะ ไอพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าพอไหมครับเมื่อเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยอย่าหัวไอ้ไม้กลุ่มปิดพี่น้อง26ถึง3พี่น้อง9วันครับ999 บาทพี่น้องแต่ไหนเป็นกำลังใจที่งานสมัยด้วยพี่น้อง วันนี้ครับ ผมได้ยินว่าน่าจะมีเป็นแม่นางสิริพรไพพงศ์พี่น้องมาเป็นรับเชิญนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง26ถึง3นะพี่น้องเนาะโอ้ยจะหัวไอ้ไม้พี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ